โอเคตัว quest ก็
Anything the knights can do for you?
พาเรามากลับมาที่มหาวิหารนะ ว้าว มาทีไรก็รู้สึกดี บาบาร่า
Hi, Barbara.
สวัสดี บาบาร่า
We're back.
พวกเรากลับมาแล้วล่ะ
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมานะเหนื่อยๆนะ
You must be exhausted.
จีนดีขึ้นบ้างไหม
Jean has regained consciousness and should be back to her normal self soon enough.
ตอนนี้จีนได้สติ แล้ว มีแต่ร่างกายเท่านั้น ที่ยังไม่ฟื้นฟูดี
That's great news!
งั้นเหรอเยี่ยมไปเลยพวกเราขอไปดู
Let's go and see her!
เธอหน่อยนะ
But she just left the cathedral.
แต่เธอเพิ่งออกจาก วิหารไปเมื่อกี้ฉันก็บอก
I tried to tell her she needs more rest, but she wouldn't listen.
เธอแล้วนะว่า เธอควรจะหยุดพักสักระยะหนึ่ง
She tried to act like she was fine and kept saying she wanted to get some fresh air.
จีน ยังทำเหมือนไม่ เป็นไรอยู่อีก ฝืนจะออก ไปเดินข้าง
I bet you she's gone to Lady Vanessa's place again.
นอกคิดว่าน่าจะ ไปที่ ที่ของท่านหญิงเวเนซ่าตรงนั้นล่ะนะ อ่า เวเนซ่า อยากรู้จังเรื่องราวเป็นไง
Where?
ที่ของท่านหญิงเวเนซ่าเหรอ
Oh, that huge tree at Windrise?
โอ้ฉันหมายถึงสัญลักษณ์ของ ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่เวเนซ่า
That place is dedicated to Mondstadt's hero, Vanessa.
ต้นไม้ยักษ์แห่งวินไรส์นั่นน่ะ ฮะ ตายแล้วเหรอ
Jean goes there whenever she feels lost and confused deep down inside.
เธอเป็นวีรสตรี ครั้งโบราณนะ ทุก ครั้งที่จีนรู้สึกสับสนก็จะไปที่นั่น
Barbara, that's some pretty personal stuff.
บาบาร่านี่เข้าใจ
How do you know so much about Jean's innermost thoughts?
หัวหน้ากอง จีนดีจังเลยนะ รู้ถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย
Jean, uh,
ก็แค่
mentioned it to me, you know,
ก็แค่จีน
before she left.
บอกไว้ก่อนบอกออกไปแค่นั้นแหละนะ ร่างกายของจีนยังอ่อนแออยู่ใช่ไหม
That's what I'm worried about too.
ฉันก็เป็นห่วงเธอ
But I still have work to do here.
แต่ว่าฉันยังมีงานต้องทำที่นี่
Don't worry, we'll take over nursing duty for now.
เข้าใจแล้วให้พวกเราสองคนรับหน้าที่ดูแลคนป่วยเอง
Great! That puts my mind at rest.
เออ อย่างนั้นฉันก็สบายใจ ขอให้ท่านเทพแห่งลมจงสถิตอยู่กับพวกเธอและก็จีน
May the Anemo Archon protect you. And
ไปเย่ไปวันหยุดของหัวหน้ากองอัศวินไปที่ต้นไม้ใหญ่
Report to the church.
สัญลักษณ์ของเวเนซ่า โอเคครับ ไปที่วินไดรส์นะ รูปปั้นเทพแห่งลมนั่นเอง อ่า มีคาซีเลย อู้ สวย
Lady Vanessa,
ท่านเวเนซ่า ขอ ให้สายตาที่ท่านคอยดูแลมอนสแตดยังคงชัดเจน
I hope your watch over Mondstadt remains unclouded. I do not know if I,
ฉันไม่รู้ว่าทั้งโลกและ ฉัน
or the rest of the world, as you had hoped for,
มันเป็นอย่างที่ท่านต้องการ
have become stronger.
และเข้มแข็งอย่างที่หวังไว้หรือไม่
Huh?
ฮะ
Hi, Jean. Are you feeling better now?
จีน ร่างกายของเธอเป็นไงบ้าง
Much better.
เออ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
I was not expecting you to come here.
คิดไม่ถึงว่าพวกเธอจะ มา
Thank you for your concern.
ที่นี่นะเนี่ย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ กันนะ อ่ะ <laughs> เห็นกล่องอยู่ตรงไกลๆนั้น
Are you sure?
จริงเหรอ แต่ว่าเมื่อกี้
We saw you beneath the tree just now, leaning on your sword.
เห็นจีนจาก ไกลๆ ยังดูเหนื่อยอยู่เลยนี่
It looks like... Are you sure you aren't pushing yourself too hard?
ฝืนตัวเองกัน ไปแล้วหรือเปล่า พึ่งพวกเราให้มากกว่านี้ก็ได้นะ อืม
Oh, thank you.
อ่าความปรารถ นาดีของพวกเธอก็เพียงพอให้ฉัน
That means a lot to me. Hearing that boosts my spirits.
ฟื้นฟู จิตวิญญาณขึ้นมาแล้วแหละ ขอบคุณมากๆนะ
But I must find a way to cope with minor setbacks like this on my own.
แต่ ว่า ถ้าครั้งนี้ยังจัดการด้วยตัวเองคนเดียวไม่ได้แล้วก็
Otherwise,
แล้วจะไปช่วย ปกป้องมอนสเตอร์ได้อย่างที่ท่านหญิงเวเนสซ่าทำได้
how can I be the protector that Mondstadt needs me to be?
ยังไง เออ
The protector that Vanessa was.
อยากรู้จังเลยเวเนสซ่า
You truly revere Vanessa, huh?
จีนนี่ อยากทำได้ นี่อยากทำให้ได้เหมือนเวเนสซ่าจังนะ เออ ผมไม่ดูในเว็บอะมันมีมีมังงะด้วยนะ คือแบบว่าเป็นเป็นเหมือนการ์ตูนภาพนิ่งอะแล้วเราก็อ่านเหมือนหนังสือการ์ตูนอะมีมีเกี่ยวกับเรื่องเวเนซ่าแรกๆด้วยนะ แต่ก็แค่ปูแวบๆ เสร็จแล้วผมก็อ่านแค่แรกๆ ยังไม่ได้อ่านจบไง เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าอยากรู้เรื่องอะไรมากกว่านี้ก็ลองไปอ่านหาอ่านได้ในเว็บของ miHoYo นะ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Genshin Impact นั่นเอง โอเค ต่อ
I do.
เออ หัวหน้ากองอัศวิน คนแรก
Vanessa was the first Grandmaster,
ท่านหญิงวา เนสซ่าอ๋อ
a kind yet formidable woman.
หัวหน้ากองอัศวิน ทั้งอ่อนโยน
I have always hoped to follow in her footsteps.
และเข้มแข็ง ฉันคอยตามรอยเท้าของเธออยู่
As the Lion-Tooth Knight,
โค่นขุนนางเก่าอย่างกล้าหาญในฐานะ
she courageously overthrew the oppressive ruling aristocracy of her time.
อัศวินไลออน แฟง และ ก็สร้างกองอัศวินแห่งฟาวเนียส ขึ้นมาในฐานะอัศวิน
Then she founded the Knights of Favonius and became known as the Dandelion Knight,
แดนดิไลออ น กระจายความเมตตาและกรุณาไป ทั่วทั้งแผ่นดิน
spreading grace and compassion throughout the land.
อ๋อ ใช่ฮะมันมีอ่านตอนในมังงะมันก็มีเกี่ยวกับว่าอ่ามีพวกขุนนางพวกเจ้าสัวพวกเศรษฐีนี่แหละกุมอำนาจแล้วก็ใช้ก็เรียกว่าเหมือนเป็นลัทธิอำนาจนิยมนั่นแหละอภิสิทธิ์ชนในการที่ปกครองมอนสเตดมาในอดีตนะโอเค
Dandelion Knight?
อัศวินแดนดิไลออน
Isn't that your title?
นั่นมันชื่อเรียกจีนไม่ใช่หรอ
Hmm. Actually,
ไม่ว่าจะอัศวิน แดนดิไลออนหรือ
all of the Knights of Favonius Masters throughout the ages
อัศวิน ล้านแฟงก็เป็นชื่อ
have inherited the title of Dandelion Knight or Lion-Tooth Knight.
ที่หัวหน้าอัศวินสืบทอดกันมา ทุกรุ่นน่ะ มีหน้าต่าง Windows ขึ้นมา Error นิดหน่อย โอเค กลับมา
Oh, that makes sense now.
แบบนี้นี่เอง
You too want to be as gentle as the Dandelion Knight,
เพราะงั้นตอนนี้จีน จึงไม่เพียง แต่เป็นอัศวินแดนดิไลออนที่ฟังดูอ่อน
and yet as fierce as the Lion-Tooth Knight.
โยนแต่ยังเป็นอัศวินล้านแฟงที่ฟังดูแล้วมีพลังด้วยสินะ
Yes, I know it sounds like a huge honor
ใช่เลย มันเป็นเกียรติอย่าง ยิ่งที่ได้รับชื่อนั้น
inheriting both these titles from Vanessa,
ต่อมา จากท่านหญิงเวเนซ่า
but I see it more as a huge responsibility.
แต่สำหรับฉันมันอาจหมายถึงความรับผิดชอบที่มากขึ้นก็ได้นะ
After all,
ยังไงก็ต้องเข้ม
it is a lot to live up to.
แข็งให้ได้อย่างพวกเขาแล้วนะ อืม ก็แบกรับไว้อะเนาะ ไลออนแฟงน่าจะเหมาะกว่านะอัศวินไลออนแฟงก็เหมาะกับจีนดีนะ
Paimon thinks so too.
ใช่เลย
Huh?
ฮะ
Jean?
จีน
Who's there?
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้าวโอ้โดนเจอซะแล้ว
Red-handed.
อาบิสเมดนะ
Finally, an opportunity comes to
ในที่สุดโอกาสดี อย่างนี้ก็มาถึงที่จะได้จัดการหัวหน้ากองในตอนที่เธออ่อนแอ แต่ไม่คิดถึงว่าพวกแกสองคนจะดันโผล่ออกมาขวางซะนี่
How did they know about Jean's condition?
ความอ่อนแอของจีนถูกเจ้าพวกนี้มองออกงั้นเหรอ
Choosing this moment to strike is a low blow,
เรื่อง ลงมือในช่วงเวลาอย่างนี้เป็นพวกที่น่ารังเกียจจริงๆนะ
even for this lot.
As long as my name is the Dandelion Knight,
ด้วยนาม ของอัศวินแดนไลออน
I swear I shall not be defeated by such despicable means.
ฉันจะไม่พ่ายแพ้ต่อการโจมตีแบบนี้เด็ดขาด
Hmm.
ในเมื่อโอกาสได้หลุดลอยไปแล้ว งั้นฉันก็คงพอแค่นี้ก่อนล่ะ
I shall now be
อ้าว
Stop!
หยุดนะ เออ
After him!
พวกเรารีบตามไป แคกแคก <laughs> จีนร่างกายของเธอยัง
Jean, you're still recovering.
น่าจะเป็นกับดักเพื่อล่อจีนมา
No,
ไม่ ได้ฉันจะต้องไป
I must go after him.
<sighs> Jean,
เออ เปิดตัว เองอีกแล้วนะจีน
you can't keep doing this to yourself.
ไว้ใจให้พวกเราจัดการ ไม่ได้หรือไง
Why can't you trust us to handle it?
Uh, I do trust you,
นะ ก็ไม่ได้ไม่ วางใจ
but to let an enemy get away like this would be a major dereliction of duty.
ก็ แค่ปล่อยศัตรูหนีไปต่อหน้าเป็น ความล้มเหลวของการปฏิบัติหน้าที่
Fine, but at least let us go with you.
เอาเถอะ งั้นอย่างน้อยให้พวกเราไปด้วยก็แล้วกัน
Uh, thank you for your understanding.
ขอบคุณที่เข้าใจนะ งั้นก็รบกวนหน่อยนะ
I will graciously accept your help.
อ่า โอเค <laughs> มีเฮลิคอปเตอร์แปลกๆมานอนแอ้งแมงอยู่ตรงนี้ เออ น่ารักดี โอเค โอเค ไปทางตะวันตกอีกหน่อยนึงนะ จากตรงนี้ ตุ้ง โอเค ไป เนี่ยมาถึงจุด quest แล้วฮะ มันจะเป็น dungeon ตามล่าบิสเมด โอ้ เลเวลสามสิบเอง สบายมาก ไป ต้อง เอ่อ ดูซะก่อนได้ว่า มันไม่มีแนะนำท่าแท้ งั้นเอาตัวที่แรงที่สุด ไปเลยละกันนะครับ จะมีตัวฮิวยังเอ่ย อ่า โอเค อ่ะ ธนูเผื่อไว้แล้วกัน ดีลุก ดีลุกเปลี่ยนออกนะ เพราะว่ามันดู
Oh,
อาจจะไม่ เก่ง
you taking me out?
โอเค เริ่มท้าทาย ไม่เก่งในตอนนี้นะ ดีลุก ไป โอเค เหมือน ดันที่คุ้นเคยหรือเปล่า อุ้ยมีอะไรเกิดขึ้น อ่ามี cutscene
Are you hurt?
ระวังด้วย
Ugh,
เออ เจ้าผู้น่าเกลียดนั่นทิ้งกับดักไว้จริงๆด้วยสินะอ่ากับดัก
darn him and his traps.
How badly are you hurt?
แผลของเธอเป็นไงบ้างต้องมาเจ็บตัวเพราะ
Oh, one of my own being injured because of me is the last thing I would wish for.
ฉันนี่ไม่ใช่ สิ่งที่ฉันอยากจะ เห็นเลยจริงๆยังไงให้ฉันไปเองละกัน
Let me handle this alone.
No, you are in no state to handle this alone.
ไม่เป็นไร ยิ่งไปกว่านั้นโดยจากสภาพของจีนในตอนนี้ PanyaPin ไม่สามารถวางใจทิ้งเธอไว้คนเดียวได้หรอกนะ
We're coming too.
เออโอเคแต่
Okay,
ก่อนที่จะไปต่อด้วยกันอย่างน้อยให้ฉันได้
but before we move out, at least let me heal everyone with my dandelion breeze.
ใช้ แดนเดเลียน Dandelion Breeze ในรักษาบาดแผลทุกคนก่อนเถอะนะอ่ะจีนเป็นสายฮิลเหรอ
Thanks. You're amazing.
เออช่วยหน่อยนะ เย่ โอ้เย่เป็นจีนเลยโย ไปเลยไม่ฟัง ล่วงไป อ๋ออู้ โอ้ยจีนจีนเป็นลมเนาะ ถ้าลมแบบดีด้วยนะมีโอ้โห ผลัก ประตูลงเหวไปเลย โอเคใช้ประตูคืนชีพแล้ว งั้นก็ใช้แต่จีนเลยแล้วกันนะ ดูดูท่าทางแรงอยู่ อันนี้อันติอันติอุ้ยอันติก็ อันติก็เป็นเป็น ดี พี เอส เหมือนกันนะ อุ้ย แรงอ่ะ จะได้จะได้ ยอด โอ้เป็นเรื่องสี่เจ็ดด้วย โอ้สุดยอด cooldown ก็เสร็จก็ก็จบคือว่า cooldown เร็วอ่ะ โอเคพันหกโอ้โหการท้าทายเสร็จสิ้น เร็วซะงั้น ขอเอา ขอเอาของก่อน โอ้โหทำลายหินได้ใช้ลมทำลายหินได้หนักหน่วงเหมือนกันนะกำแพงหิน สุดยอด อยากได้จีนแล้วคราวนี้ <laughs> อยากได้ไปหมดทุกอย่างโอเค อ่าแล้วระเบียงนี้มีไว้ทำไร ทางนู้นมีอะไรไหมจ๊ะไปดูสักหน่อยนะ น่ามีกล่อง ลิขสิทธิ์เชส เป้ามี นี่แน่ หมุนแรงอยู่ครับ ดู ขึ้นขึ้นมาสิ พลังลม รู้สึกพลังลมนี่ เออ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ออกไม่ออก เดี๋ยวอยากรู้อยากรู้ชื่อชื่อท่าจะพูดถึงชาแล้วอ่า Dandelion Breeze นะ แล้วก็วิแล้วก็ Gale Blade โอเค Gale Blade Dandelion Breeze โอเค ได้ภาคถูก Gale Blade Dandelion Breeze <laughs> คือโอ้ทั้งฮิวทั้งทำลายนะ Dandelion Breeze อะ โอเค Gale Blade โอ้หมูพันเก้า Dandelion Breeze อ้าว อันนี้ฮิวเหรอ โอเค เปลี่ยนตัว
No one escapes my sight!
บ้าง โอเคแล้วก็อันตีลม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวชื่อท่าต้องต้องทบทวนบ้างละ โอเค อันนี้ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
You're in for a little shock.
ไม่ใช่ไฟฟ้า ลม โอเค โอ้ ทำไงอ่ะ ฟัน เออลืมไปแล้ว ใช้น้ำหรือเปล่า โอเค อ๋อ ใช้ ใช้อัมเบอร์นั่นเลย อ่าก็ไม่ใช่อีกอะ ทะลุเลยแล้วกัน อ๋อ โอเค มันคงไม่ให้ไม่ปิด ใช้วิธีการบิน โอเค ได้เลย โอเคอันตีสายฟ้า
Let's spark things up a little.
แล้วก็ ไล่อ้าว ก็ปิดได้นี่นา เมื่อกี้ เมื่อกี้ใช้อะไรบ้างนะ ที่ใช้พิซซ่า พิซซ่า
You're in for a little shock.
หรือตัวระเบิดแอมเบอร์ว่ะ
Go, go, Baron Bunny!
ลองดูนะ ไม่รู้ละ ก็กระโดดข้ามไปซะอย่างนี้แหละ นี่อยาก อยากรู้ว่ายังไง เมื่อกี้ปิดได้ งั้นก็โอเคกระโดดข้ามปีน ปกติโอเคก็ได้อยู่นะโอเคลุย ลังเกลเบลดตูมสูงสามพันห้า แดดดี้ไลออน
Barbatos,
บรีส
guide us.
เดี๋ยวดูท่าของแอมเบอร์ก่อนนะ Fury Rain นะ แล้วก็ Explosive Puppet โอเค Fury Rain Fury Rain ดูท่าของ
Let it rain.
พระเอกมา <laughs> เพิ่งมาเพิ่งมาเช็คชื่อท่า โอเคเพราะว่าเราเพิ่งมาอ่า Palm Vortex กับ Gust Surge Palm Vortex ตูมเออ นี่นี่ ชื่อท่าเขาก็เพราะพิงอยู่แล้ว เราก็ไม่ Palm Vortex Palm Vortex กับ Gust Surge เอา Gust Surge ลงลงเหวไปเลย บ๊ายบาย อ่าโอเคเป็นตัวต่อไป Palm Vortex ตูม โอ้ยเออน้ำน้ำไม่ดี เก็บไฟฟ้า
Come a little close.
เรื่องชื่อเรื่องชื่อ
You're in for a little shock.
โอเค ศึกษาชื่อต่อ ลิซ่า Violet Arc กับ Lightning Rose โอเค Violet Arc Violet Arc แบบ Violet Arc แบบชาร์จตูมโอ้โหดีมาก โอเค อะไรนะ Lightning Rose
Let's spark things up a little.
จึง นี่โอเค เออใช้ชื่อชื่อจริงๆชื่อท่าเขาก็โอเคอยู่แล้ว โอเคอะไรนะ Explosive Puppet โอเค ก็ เกาก็อะไรนะ Gale Blade โอ้แรงอยู่ Dandelion
Wind, hear me.
Breeze โอ้โหแรงแรงใช้ได้ นะ Gust Surge
With the wind!
ตี โอเคจบ โอ้ดีดีดี
Whew. Thanks to Barbara's help, my condition is better than I thought.
โอ้ สภาพไม่แย่อย่างที่ คิดไว้ ต้องขอบคุณบาบาร่าแล้วแหละ
The main thing is that you're safe.
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเท่านี้ก็กลับไปพักที่มอน สเตอร์ได้แล้วใช่ไหม
Now, isn't it time to get back to Mondstadt and rest, Acting Grandmaster?
คุณรักษาการ ผู้บัญชาการ
Yes, I should at least go and thank Barbara again.
เออ อย่าง น้อยก็ต้องไปขอบคุณบาบาร่าสักครั้งก่อนนะ หวังว่าเธอ
I hope she's not upset with me.
จะไม่โกรธฉันนะ เออ ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ โอเค take care นะ พีเชส ว้าว ไบเวล อเนโมสกิลสี่ มอร่า เก้าหกห้า พาวเจมห้า ใบเวลสีม่วงหนึ่งใบ โอเค ใบเวลสีฟ้าสองใบ โอเค แล้วก็ Artifact แล้วก็ Teaching of Ballad ดีมาก ว้าวยอด ชอบแล้วว่าอยากได้จีแล้ว อืม แต่ทดลองใช้แสดงว่าต้องใส่ชุดดีๆมากเลยนะ ถึงได้แรงเท่ากับเราเลย โอเคจุด quest อยู่ที่หน้าประตู ว่า หน้าประตูเมืองนะ
Master, you finally returned.
หัวหน้ากองในสุดก็กลับ มา
The Anemo Archon protects you.
ท่านเทพแห่งลมคุ้มครอง
Swan,
ส วอน
were you waiting for me?
เจอรอ ฉันอยู่งั้นเหรออย่าบอกนะว่ามีเรื่องอะไรในเมืองน่ะ
Has something happened?
เออที่ Angel Share น่ะ
Yes, at the Angel's Share. Don't worry, it's nothing big, but...
ก็ไม่ใช่ เรื่องใหญ่โตอะไร พวกเราไปเองก็ได้ให้จีนพักก่อนเถอะ
Um, okay,
อ่า อ่าเป็นเรื่องใหญ่
I know I said it's nothing big, but
เป็นเรื่อง ใหญ่เออ
uh, how can I put this?
จะว่าไงดีนะ สรุปก็คือต้องให้หัวหน้ากองไปด้วยตัวเองน่ะ
They just really need the acting Grand Master.
Huh?
นะ
Well,
ในเมื่อ คุณสวอนพูดอย่างนั้น
if you say so, Swan, I will go.
ฉันก็คงไม่สามารถทำให้ เหล่าอัศวิน
I should not let the other knights down.
ผิดหวังได้
It's fine.
ไม่เป็นไรเมื่อกี้
Now that I have had the chance to stretch my legs, I feel much better.
ได้ยืดเส้นยืดสาย รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
Oh, great.
เยี่ยมไปเลย ขอบคุณหัวหน้ากองนะ
Thank you so much. You really saved me on this one.
ไม่งั้น ฉันก็คงต้องลำบากใจละ
For goodness sake,
อ่าจบกันโลกนี้
what is happening to the world?
อยู่ยากขึ้นแล้ว ขนาดคุณสวอน
Swan used to be the most honest fellow, now he's dumping things onto Jean.
ที่ ซื่อขนาดนั้นยังผลักงานไปให้จีนเลย
Well, Swan was clearly agitated.
โอเค ดูคุณสวอนกระวนกระวายชอบกลอาจ มีเรื่องด่วนจริง
Maybe it is an emergency after all. Let's go and see what this is all about, shall we?
ยังลองไปดู ยังลองไปดูก่อนละกัน ใช้ยังเหรอ น่าจะเป็นงั้นดีกว่านะ งั้นลองไปดูก่อนละกัน โอเค
Uh,
บางทีก็พิมพ์ ผิดพิมพ์ถูก
finding someone to chat to would be better than just...
นะ แต่ดีนะ แต่ก็พิมพ์ตกหล่นก็ทำให้เรางงได้เหมือนกัน ไปทางไหนล่ะ เข้าไปร้านเหล้าโอเคอ่านึกแล้วต้องมี cutscene เลยตัดมาก่อน ตอน loading นิดนึง อู้อาหารเยอะแยะแต่แบกไก่มาก อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์
Oh,
ฮะนี่คือ
what's all this?
It's a thank you party for you.
ทุกคนจัดปาร์ตี้ขอบคุณเพื่อขึ้นมาเพื่อจีนไงล่ะ
A thank you party?
ปาร์ตี้ขอบคุณเหรอ
Jean,
ได้ข่าวว่า จีนล้มป่วย
when we heard the news about your illness, we were all so worried.
ไปทุกคนกังวลมากเลยนะ
We can only imagine how much pressure you must be under as acting Grandmaster, and you do so much work all over Mondstadt.
ปกติหัวหน้ากอง จีนทำงานหนักมากเลยล่ะตัวคนเดียวรับงานตั้งมากมาย ขนาดนั้น
We thought that since you so rarely take any time off,
อุตส่าห์มีวันพัก ผ่อนทั้งทียัง ไงมาจัดปาร์ตี้ กันฉลอง
we'd take this chance to throw you a party.
กันให้สนุกดีกว่า
After all, you'll never let us do this once you're back at work.
รักษาผู้บัญชาการที่ ปกติจะทำงานหนักอยู่ตลอดไม่ค่อยให้พวกเราได้มีโอกาสอย่างนี้นะ ฮ่า
Uh,
เออ
Jean?
จีน
I,
ทุกคน
uh,
Huh? Is this Jean when she's
เอออย่าบอกนะว่าจีนเขินงั้นเห
shy?
รอ
I've never seen her like this.
นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
It's easy to forget that outside of work,
ในตอนนอกเวลางานจีนก็เป็นเพียงหญิง
Jean is just a normal person, like any.
สาวคนหนึ่งนี่ นะ
I, this is just all such a surprise.
ฉัน ฉันก็แค่ซาบซึ้งใจก็แค่นั้น
Thank you, everyone.
จริงนะ
This really means so much to me.
ขอบคุณความ หวังดีของทุกคน นะ เออเทียบกับจีน ที่ทำให้ทุกคน
Well, it's nothing compared to the amount of work you do for all of us, day in and day out.
ในตอนปกติแล้ว อัน นี้แค่เล็กน้อยนะ จ้า
But
แต่ ว่ายังมีงานให้ไป
there are so many things I still need to do.
ให้ต้องไปทำอีกตั้งเยอะ เออ
Fear not.
วางใจเธอ
We wanted to make sure you could relax and enjoy yourself.
เป็นการรับประกันว่า เธอสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ
So while you were away,
อาศัย
we all pitched in and finished off your work for you.
ช่วงที่เธอไม่ อยู่พวกเราช่วย กันจัดการกับคำขอพวกนั้นเรียบร้อยแล้วล่ะ
Every last
ไม่พลาดแม้แต่อันเดียว
task.
อ่าเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันนะ
Did you really? Even the issue with the food deliveries?
อ่าอย่างนั้นเหรอ รวมถึงเรื่องการลำเลียงวัตถุดิบอาหารนั่นด้วยเหรอ
It was no different from what we see on patrol.
ก็ ไม่ต่างจากตอนที่เดินลาดตระเวนหรอกนาแค่พวกคา
A couple of hilichurls.
ริเคิลเอง
Didn't take much to get rid of them.
แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
And the tax returns?
เรื่องบัญชีบัญเรื่องบัญชีภาษีก็ด้วยเหรอ
I spent so much time doing library admin,
ฉันที่ทุกวันจม อยู่ในห้องสมุด น่ะ
a few more pieces of paper to deal with was really nothing to worry about.
กับงาน เกี่ยวกับเอกสารพวกนี้น่ะ สบายมากอยู่ แล้ว
Well, what about Margaret's missing cat?
งั้น แมวที่ หายไปของมาร์กาเร็ตล่ะ
Are you kidding me?
นี่ยังคิดถึงแมวอยู่อีกเหรอ
That rascally prince was apprehended by the brilliant honorary knight.
เจ้าปรินซ์ได้ปัญญพินจับตัว มาให้เรียบร้อยแล้วแหละ
And he also reclaimed my precious astral iron strings while he was at it.
ฉันเลย ได้สายพินคืนไปด้วย
At it.
เจ้าปรินซ์ได้ปัญญพินจับตัวให้เรียบร้อยแล้วแหละฉันเลยได้สายพินคืนไปด้วย
Enough already.
เอาแล้วแหละ เพราะงานวันนี้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานนะ
No more thinking about work today.
โอกาสอย่างนี้
Enjoy yourself while you've got the chance.
น้อยนะสนุกกับมันซะเถอะ
It is my honor to work alongside you all.
เออ เป็นเกียรติอย่าง มากที่ได้ร่วมงานกับทุกคน ขอบคุณ
Praise be for the Anemo Archon's guidance.
การนำพาของท่านเทพแห่งลม
Speaking of work,
จะว่าไป แล้ว
it must have been hard work to put all this together.
เตรียมงาน ปาร์ตี้นี่ก็เหนื่อยนะเนี่ย
Where did you find the time?
ทุกคนเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมกันน่ะ
<laughs> Actually,
อ่า ความจริง แล้วผู้จัดการงานนี้คือปัญญพินนี่
our friend here was the key organizer behind all of this.
แหละ อ่ะจริงเหรอ ฉันเหรอ ฉันเหรอ
See all of this food and drink?
ยังงงตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือ
He made sure it all arrived on time.
วัตถุดิบล้วนเป็นฝีมือของปัญญพินทั้งนั้น โอ้ จริงนะ
Not only that, but he cooked each one of these beautiful dishes himself.
อาจจะไป ทำแบบหลัง ใหม่ อาหาร ดีๆบนโต๊ะนี้ก็ล้วนเป็นฝีมือของเขานั้น ว้าว <laughs> ไม่ต้องเป็น
So relax already. There's no need to be so modest.
ไม่ต้องทำเป็นแปลกใจ หยุดถ่อมตัวได้แล้ว <laughs> เขางงๆเหมือนกันนะ อ๋อ ออเดอร์ด่วนพวกนั้นพวกคุณเป็นคนสั่งเองเหรอเนี่ยไอ้กูทันเตอร์ที่เราทำทำเมนูตอนนั้น
Of course, we also have Master Diluc to thank for the venue.
แน่นอนต้องขอบคุณดิลุกด้วยไม่งั้นค่าสถานที่
Otherwise, we would be looking at quite an alarming bill right about now.
ที่นี่คงเข้าเนื้อพวก เราแน่นอน ถึงจะไม่ได้ อยากเข้าร่วมกิจกรรมของพวกอัศวิน
Despite my initial reluctance to sponsor a Knights of Favonius event in any I,
อย่างพวก เธอก็เหอะ แต่ว่าในฐานะชาวเมืองของมอนสเตดแล้วก็ต้องขอบคุณการทำงานอย่างหนักของจีน
like any other citizen of Mondstadt, owe Jean my gratitude for her hard work.
ด้วยนะ
Oh,
รุ่นพี่
Master Diluc,
ดีลุก
I...
เอาล่ะเอาล่ะไม่ใช่บอกให้จีนผ่อนคลายเหรอ อย่ามาล้อมวงคุยกันรอบๆจีนอย่างนี้สิ
Agreed.
ใช่สิถ้างั้นเริ่มปาร์ตี้กันเลย
Now, let the party begin!
เย่ พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข และสนุกสนาน
It looks like everyone seems to be partying hard.
ดูเหมือนว่าทุกคนจะ สนุกกันมาก อ่า โอเค
Paimon thinks we should join in the fun.
พวกเราเองก็ควรชื่นชมบรรยากาศงานสังสรรค์พูดคุยกับคน
Let's go and mingle. Oh, and Paimon thinks she saw Jean go upstairs by herself.
แต่ว่าไปเมื่อ กี้เห็น จีนขึ้นไปชั้นสองคนเดียวอย่า ลืม
Let's make sure the woman of the hour doesn't get left out.
เจ้า ภาพวันนี้ซะละ อ่ะจีนไปขึ้นที่ชั้นสองทำไมล่ะ ไป อ่ะแล้วหายไปไหนแล้วนั่น ออกประตูนี้เหรอ โอ้ ออกจากร้านเหล้าโอ้ มีประตูตรงนี้ด้วย ดีจัง
Oh,
อ่า พวกเธอนี่เอง
it is you.
ที่แท้ก็เธอก็อยู่ที่นี่
Yes,
เออฉันก็แค่เอามาสูด
I am just
อากาศหายใจ
getting some air.
Uh-oh.
เหมือนจีนยัง มีอะไรคาใจ
Seems like something's bothering Jean.
อยู่นะ
I want to thank you again.
ปัญญพินฉันอยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่จริงฉันก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน เออ
Either way, it is good to be here together with everyone.
แต่ว่า ได้อยู่กับทุกคนอย่างนี้กำลังใจก็ดีขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเลย
It has lifted my spirits. And
แถม ยัง
it has taught me something.
ฉัน ยังได้รับรู้อีกเรื่องหนึ่ง
What's that?
มีอะไรเหรอ
I am definitely more of a Dandelion Knight than a Lion-Tooth Knight.
เทียบกับอัศวินล้านแฟงแล้ว อัศวิน แดนดิไลออนดูจะเหมาะกับฉันมากกว่าจริงๆอ่ะจริงดิ
The Lion-Tooth Knight represents Vanessa's past,
อัศวินไล ล้านแฟง เปรียบเทียบได้กับท่าน
a past in which she fought hard for Mondstadt.
เวเนซ่าในตอนที่สู้รบเพื่อมอนสเตดเมื่อในอดีตอ่าใช่ฉายาใช่ไหม ก็คืออยากพยายามทำตัวเหมือนกับวาเนสซ่าเราก็เป็นตัวเราใช่ไหม
But it was the Dandelion Knight that represented her hopes for the future,
และเมื่อ ก่อตั้งกองอัศวินแห่งฟาวเนียสขึ้นมาแล้ว
a future belonging to the newly formed Knights of Favonius.
อัศวินแดนดิ ไลออนก็เป็น ตัวแทนของสิ่งที่เธอหวัง อนาคตของกองอัศวิน เวเนซ่าเองก็ต้องให้กำลังใจจีในตอนนี้อยู่เหมือนกันแน่
I do believe that Vanessa watches over us,
เออ ไม่ว่าจะอยู่บน ท้องฟ้าหรือว่าลมแผ่วเบาที่อยู่
whether from high up above
รอบๆตัวท่านหญิงเว
or from the wind all around us.
เนซ่าจะต้องคอยมอง คอยเฝ้ามองพวกเราอยู่อย่างแน่นอน ขอสายลมจงนำพาคุณไป
Let the wind lead.
ขอให้
The winds of freedom will guide us along the path that lies ahead.
ลมจงนำพาคุณ ไป สายลมแห่งอิสรภาพจะคอย นำทางไปข้างหน้า
I hope you will continue to join us on that path.
วัน หลัง ก็ขอเชิญร่วมทางไปกับเราด้วยนะ ปัญญพิน ได้เลยอยากได้ตัวเธอ สุ่มกาชาอยากได้ตัวเธอแล้วแหละบทแห่งสิงโตน้อยใช้เงินใส่สิ้นแล้ววันหยุดของจุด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 โอ้ หัวหน้ากองสวินนะเคยสำเร็จได้ ใบเวลสีม่วงสี่ใบพาว เวอร์เจมหกสิบเลยนะทิช
Come in, take a seat.
ชิ่งอะไรสักอย่าง
We have a few specials today at Angel Share.
ห้าเล่มเลย โอ้เย่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ